โย่สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ขอให้ทุกคนแฟนคลับทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรงร่ำรวย ก็เหมือนเดิมเลยครับ เที่ยวนี้เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้ที่เราบันทึกเทปกันอยู่คือวันที่สามสิบเอ็ด แต่พอเดี๋ยวพอเที่ยงคืนเดี๋ยวผมก็น่าจะเอาลงตรงนี้เพราะว่าจะกลับจากเขาดาวมา ก็เลยขออวยพรเพื่อน เพื่อนและแฟนคลับทุกคนผ่านตรงนี้เลย อันนี้จริงๆร้านปิดแล้วแต่ว่าเป็นกรณีพิเศษก็เลย เฮียก็มาตัดผมแคะหูโอ้ก่อนหน้าเฮียก็เฮียก็ให้คนอื่นแซงไปสองคนเพราะสองคนนั้นก็ตัดอย่างเดียวแต่เฮียต้องทำนาน แล้วเราก็แขวนป้ายปิดหน้าร้านไว้ตอนนี้ถือเป็นกรณีพิเศษ จริงๆผมยังทำแคะหูแล้วก็ถ่ายทำอยู่นะครับแต่ว่า เราจะเลือกถ่ายทำเฉพาะคนที่น่าสนใจอะครับ เพราะว่าถ้าบางทีมันไม่มีอะไรแล้วเขาขี้เกียจถ่ายอะครับช่วงนี้ อืม อ้าวฝ้าขึ้นได้ไงวะเนี่ย ก็ตอนนี้ผมยังกลายเป็นว่าช่วงสามปีนี้เข้าปีหน้าเข้าปีที่สี่นะผมต้องใส่แมสตลอด ผมก็ยังมีปัญหาเรื่องที่เวลา ใส่แมสใส่แว่นแล้ว แว่นขึ้นฝ้าเพราะว่าไอ้ปิดตรง รอยต่อของไอ้จมูกกับแมสไม่ดีโอ้ตรงนี้ เจอแล้วขี้หูนิดนึง ก็ขี้หูของเฮียมันไม่ได้เป็นแผ่นเหนียวแน่นเหมือนสมัยก่อนนู้นแล้วนะครับ แต่เป็นขี้หูเหมือนแบบ กึ่งแฉะกึ่งขุยๆครับแล้วก็ขูดออกมาได้ง่ายๆเนี่ยครับ แค่แซะแซะเข้าไปแล้วก็ งัดปลายนิดนึงมันก็จะติดมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นี่เนี่ย เนี่ยอ่าจะได้เห็นชัดๆโอ้ตายละผมลืม ลืมแปะ แปะยี่ห้อของ ของช่องอ่าแปะเลยครับแปะให้เห็นกันเลยนี่คือยี่ห้อช่องเรา เอ้า อ่ะกาวยังมีอยู่ โอ้ลืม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 อ่ะ แปะผิดด้วยแปะต่ำไปอีก แปะต่ำไปก็ดูไม่ชัดอีกวุ่นจริงๆเห็นไหมครับ เพราะเราไม่ได้เตรียมการมาตั้งแต่ต้น อ่าโอเค ก็ขอบคุณมากนะครับที่แฟนคลับที่พยายามที่จะเสนอแนะแล้วก็ชี้นำมา โดยเฉพาะให้ไปตัดต่อแล้วก็ลง TikTok ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาหรือว่าอารมณ์จะไปศึกษา <coughs> คือยังไม่มีอารมณ์ที่จะไปศึกษาเรื่อง TikTok อะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะไปถ่ายรูปในงานดอกไม้เล่นอะไรเล่น ไปถ่ายเด็กๆไปถ่ายการแสดง แอมสวรักษ์ล่าสุดนี้ก็พิงค์แพนเตอร์กับผิงผิง คนที่ชื่อตู่อะไรนั่นรูปหล่อๆนักร้องอะไรมันมีดนตรีในสวนนะที่เชียงรายอ่ะเป็นดนตรีแบบ นั่งดูแบบใกล้ชิดกับดารานักร้องเลยแบบเออมือจับได้เลยอะครับ แต่คนเชียงรายบ้านเราบ้านผมเนี่ยก็โคตรน่ารักเลยอะ คือบอกให้นั่งดูนะอย่ายืนนะเดี๋ยวบางคนข้างหลังคือเดี๋ยวบางประธานนะครับ ก็เต้นได้นะครับแต่เต้นอยู่กับที่ ยกเว้นสองเพลงสุดท้ายก็เต้นกันสนั่นนะครับขออนุญาต มา โอเคโอเคโอเค อ่า โอเค ดูเหมือนขี้หูข้างนี้จะ หมดแล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนลอง ลองดูตรงกลางไม่มีแล้วครับ เป็นเรื่องที่โชคดีมากถ้าเป็นสี่ห้าปีก่อนนู้นนะ ตัวเฮียเนี่ยจะมีแบบขี้หูที่เหนียวแน่นติดไปถึงข้างในแล้ว พอมันเอาออกไม่ได้เฮียก็จะรู้สึกแบบ คันคอเป็นหวัดเป็นเมื่อยเป็นไข้อะครับ นาทีนี้อาการพวกนั้นหายไปหมดละ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยครับ แล้วก็ขี้หูไม่ได้แคะยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องโชคดีทั้งสองฝั่ง โอเคหลุดออกมาแล้วนี่ไง นิดเดียวเอง ตอนนี้ผมจะล้างนะครับแล้วก็ จะใช้สำลีเล็กๆค่อยไปปั่นปั่นปั่นเอาขี้หู อาจจะมีขี้หูแบบใกล้ๆแก้วหูเนี่ย มันอยู่เป็นเศษเล็กเศษน้อยเราก็จะละลายเอาออกมานะครับ อืมใช่ ก็ว่าจะติดต่อไปที่ตัว ตัวไอ้ บริษัทยาเนี่ยก็ลืมติดต่อสักทีเลย แบบจะขอแบบให้เขาสนับสนุนนะ แล้วเราก็จะได้โชว์โลโก้เขาอะไรประมาณเนี้ย อ่า ก็ตอนนี้ก็ปั่น อย่างเลี้ยวเลย ปั่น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  ส่วนเพื่อนๆและแฟนคลับเนี่ย เขาดาวใครไปเที่ยวไหนบ้างอะ ตัวผมเองเนี่ยผมกะจะไปเข้าดาวที่หอนาฬิกา ปีนี้ก็มีวงอยู่สามวงอ่ามีวงอ่า แบ็คเฮด เฮ้ยแล้วอีกคนหนึ่งวงอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้มีสามวงที่จะมา ในคืนนี้ครับคือวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย มีสามวงแต่จำได้แต่แบ็คเฮด ที่จำแบ็คเฮดแม่นก็คือเพราะว่า คนที่ร้องหัวหน้าวงปูแบ็คเฮดเนี่ยเขาได้เมียสวยเมียเขาเป็นแบบ นักร้อง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เก่าอ่ะผมก็เลยอุ๊ยอึ้งมากเลยอ่ะ อายุห่างกันเกือบสามสิบปีมั้ง แบบมารักกันได้อ่ะ ตอนแรกอะผมมาเข้าใจว่าคนแก่หลอกเด็กไปไปมาไม่ใช่อ่ะ เด็กเนี่ยเอ่อมันก็ไม่เด็กนะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ่ะ เข้าไปจีบคุณปูแบ็คเฮดก่อนอ่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณปูแบ็คเฮดนี่ก็ กำลังอยู่ในช่วงเอ่อโศกเศร้าเพราะว่าภรรยาที่รักกันจริงๆเนี่ยแบบปุ๊บปั๊บก็ตายไปเฉยๆเนี่ย เอ๊ะตอนนั้นข่าวเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรไม่รู้ตายสักอย่างอ่ะ โอ้แบบน่าสงสารนะน่าสงสารมาก ผู้หญิงก็จริงๆก็เป็นความรักที่กันแบบ ก็ไม่เข้าใจนะแบบแบบ มาพากจากกันไปเหมือนแบบ ใช้เวรใช้กรรมกันหมดแล้วก็ จบกันนะคือมีความสุขได้แค่ช่วงหนึ่ง ขณะเดียวกันคนรักใหม่เนี่ยก็เข้ามาในจังหวะที่ทุกคน ไม่คาดคิดว่ามันจะเร็วแล้วก็แบบ รวดเร็วแบบขนาดเนี้ย ตัวเด็กคนรักใหม่ก็ให้สัมภาษณ์อะไรใน ในช่องทีวีแล้วก็เอามาลง YouTube ที่ผมดูใน YouTube นะ โอ้ก็สัมภาษณ์ดีมากเลยอ่ะ เหมือนมาขออนุญาตคนเก่าเนี่ยมาดูแลพี่ปูต่อ อ่าฟังแล้วแบบ เราก็เลยพลอยไปอินไปกับความรักของเขามากเลย อ่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเรื่องไอ้ประมาณเนี้ย คือเรื่องที่จะลงโลกหน่อยแล้วก็ ฟังแล้วมีความสุขมีความปลื้มปิติ เอ่อมากกว่าเรื่องเศร้าเรื่องโศกกันนะ เพราะชีวิตผมเนี่ยเป้าหมายเนี่ยผมก็อยากหาความสุขอย่างเดียว เหมือนหลายๆคลิปที่ผมบอกนะครับ คนโง่หาความสุขไม่ได้ ตอนนี้ด้านในเนี่ยสะอาดมากสะอาดสะอาดเลยนะ ปลายสำลีนี่ไปโดนแก้วหูแล้วโอเคนุ่มๆเดี๋ยวนะขออีกนิดนึง อ่าโดนเบาๆนวดเบาๆครับโอเค แต่ก็เสียวครับเพราะมันมันสำลีอะไรไปโดนแก้วหูมันก็จะสะดุ้งเป็นเรื่องธรรมดาโอเคโอเค ตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาครับอ๋อ แล้วก็ใครได้ดูคลิปที่ผมเอาไปลงมั่งที่เราเอาต้นซากุระมาไว้ที่ท่ารถเก่าแล้วนะครับสามต้นกลางคืนนี้ไปถ่ายรูปสวยมากแล้วเขาจะจัดไฟให้สำหรับ คนที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะถ่ายนะแล้วก็ไฟก็จะออกมาสวย สีสีโดยปกติถ้าเราไปถ่ายต้นไม้อย่างเงี้ย หน้าเราก็จะ drop แล้วก็มืดใช่ไหมครับ แต่ที่เชียงรายหน้าคุณจะไม่มืดครับเพราะเขาก็จะมีไฟ follow อีกอันหนึ่ง ที่ไม่ทำให้สีของ ต้นไม้เสียแล้วก็ทำให้หน้าคุณสว่าง เพราะว่าเขาทำกระแสเฮิร์ตของไอ้กล้องถ่ายรูปเนี่ยเท่ากับกระแสไฟพอดีเป๊ะ ตามสูตรแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ของจีนเลยครับ โย่เรากลับมาข้างนี้กันครับ เมื่อกี้ก็เมาส์มอยนอกเรื่องกับเฮียไปแล้วแต่ว่าไม่ได้บันทึกเทปนะครับเพราะว่าบันทึกไม่ได้ มา ตอนนี้เรากลับมาพูดว่า ทำไมถ่ายต้นซากุระแล้วหน้าถึงไม่มืดในเมื่อไฟข้างหลังยังไงก็สว่างกว่า หรือว่าใช้ follow จากไฟโทรศัพท์สองเครื่องหรือไม่ใช่นะครับ มันติดตั้ง ด้วยด้วยระบบการถ่ายรูปของโทรศัพท์เนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันจะมีคลื่นมีเฮิร์ตมี speed shutter ใกล้เคียงกัน เคยไหมครับว่าเราไปถ่ายในงานไหนแล้วบางทีเราไปถ่ายรูป แล้วหน้ามันก็มืดๆเป็นเส้นเป็นเส้นหรือว่าถ่ายวิดีโอแล้วก็เป็นเส้นเป็นเส้น นั่นก็คือคลื่นความถี่ที่ระหว่างไฟมันกระพริบเนี่ย เหมือนนีออนนะครับกระพริบหกสิบครั้งต่อ วินาทีไอ้นี่อาจจะเป็นสองร้อยครั้งสามร้อยครั้งแล้วก็เขาก็จะเอาไฟ follow ตัวเนี้ย มายิงให้ match กับไอ้โทรศัพท์มือถือขณะเดียวกันไอ้ไฟข้างหลังเนี่ย เขาก็ ทำให้มันแบบ ไม่เสียสีไปเวลามีไฟ follow เข้ามายิงใส่ หน้าคนเพื่อจะถ่ายรูปอ่ะนึกออกไหมไฟมันก็ไม่เสียบางคนเคยไปถ่ายไหมพอเอาไฟไปส่องปุ๊บเอาไฟข้างหลังสี drop ลงไปเลยอ่ะ ประมาณเนี้ย ซึ่งเทคโนโลยีนี้ไอ้เมืองจีนมันทำมาตั้งนานแล้วนะ นี่ยังไม่รวมกับไอ้น้ำตกหรือว่าอะไรแล้วก็ไอ้ น้ำพุเต้นระบำที่เมืองจีนทำ ที่เมืองจีนทำแล้วก็เอามาโชว์อยู่ที่งานตอนที่เซ็นทรัลเวิลด์จำได้ไหมครับที่การท่องเที่ยวเอามาแล้วก็เอาไปลงตรงนั้นน่ะ ผมอธิบายก่อนนะครับว่างบประมาณตอนนั้นน่ะร้อยกว่าล้านนะครับที่เอามาลงอ่ะ แล้วทีเนี้ย มันก็มีคนเนี่ยคิดว่าอยากจะเอามาลงเชียงรายแล้วก็ทำแบบนี้มั่ง โอ้โหแล้วแบบจะให้งบแค่ล้านกว่าบาทอย่างเงี้ย เพื่อนผมเอ่อไอ้บริษัทที่เขารับเหมาแล้วเขาบอกทำไม่ได้ ลงใหม่เลยก็ทำได้แค่ตัวเดียวก็ยังทำแบบนี้ไม่ได้ที่ที่คุณเห็นเป็นน้ำพุเยอะๆแล้วก็เป็นสีเป็นสีน่ะ ตัวหนึ่งที่อยู่อันนึงแล้วก็ใช้ การควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยตัวหนึ่งก็ล้านกว่าบาทและพวกนั้นเขามีร้อยกว่าหัวมันก็ต้องจ่ายเงินตอนนั้นประมาณร้อยยี่สิบล้านกว่าบาทอะ แล้วเทศบาลจะมาแบบ ขอยิงแบบไอ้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 ตรงที่ท่ารถเก่าอะครับโดยไปซ่อมแซมจุดที่เป็นน้ำพุเก่าแล้วก็ให้ทำตรงนั้นนะให้มันสวยๆแล้วก็เต้นระบำได้ โดยให้เงินมาแค่ล้านเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับ หรือของเก่าก็ยุ่งยากแล้วแล้วก็ต้องมานั่งแก้ไขอีกโอ้โหตายตายตาย แค่เดินสายไฟหรือทุบนู่นทุบนี่ก็แย่แล้วครับ ทาง บริษัทนี้เขาก็เลย บริษัทที่เขาทำไอ้ไอ้ไอ้ต้นซากุระเขาก็เลยปฏิเสธไปแล้ว พอดีกับตัวตัวคนที่เขาสามารถจะ นำเรื่องนี้เข้าเทศบาลได้แล้วก็บิวงานกับเทศบาลได้เนี่ยเขาก็มาคุยกับผมแล้วผมก็บอกว่า โอ้ยถ้าทำใหม่อย่างเงี้ยที่จะไปทำแบบเซ็นทรัลเวิลด์หรือทำแบบในเมืองจีนที่เมืองจีนทำมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย ตัวพวกนี้มันควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมน้ำควบคุมอะไรเงี้ยแล้วก็แสงไฟที่พุ่งจากน้ำมาเนี่ย ตัวหนึ่งล้านกว่าบาทอ่ะคุณมาติดสิบตัวคุณก็จ่ายสิบล้านอ่ะ แล้วจะมาบอกให้ล้านเดียวแล้วไปแก้ไขหกตัวที่อยู่หน้าที่เก่ามันทำไม่ได้ ใครทำก็เจ๊งอ่ะ <laughs> บ้านเศรษฐียังไม่กล้าทำเล่นเลย ทำน้ำพุเต็มที่ที่หน้าบ้านก็เหมือนไอ้น้ำพุที่เคยเห็นไหมที่เขาทำหน้าบ้านแล้วก็เอาเป็นเด็ก เป็นคิวปิดสองคนสามคนมายืนแล้วก็เกาะกันไปเกาะกันมานั่นก็ไม่มีอะไรแล้วนั่นคือน้ำพุธรรมดา กลางคืนก็ใส่สีไปทำเล่นธรรมดาอ่ะแต่นี้ก็มาดูล่าสุดนะครับถ้าใครดูที่ไองานดอกไม้บานที่ผมถ่ายมา ช่วงที่มันทำซาวกับอ่า ซาวอ่าเขาเรียกว่า sound light sound คือทำแสงสีเสียงอะ Light and sound เออใช่ใช่ทำดูไฟแล้วก็ดูแสงอะแล้วก็ทำติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนหกโมงเย็นแล้วก็แตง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 นั่นน่ะ ที่ตอนเปิดงานที่ผมให้ดูครั้งแรก อ่าสำหรับผมนะ ถือว่าบริษัทที่รับเหมาเนี่ย ไอ้เจ้าไอ้เจ้าบริษัทเนี้ยที่เขาทำทำกับอ่าตรงนี้มาเนี่ยถือว่ามัน คือจะผมจะพูดไงอ่ะเขาไม่ได้มีคู่แข่งไงเพราะเขาไม่มีคู่แข่ง เขาก็ไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วงานเขาก็เดิมๆแล้ว วิธีคิดอะไรเขาเขาก็ได้แค่นี้ครับ และไอ้ไฟที่เขายิงไปเนี่ย จริงๆเนี่ยตัวตัวนายกเนี่ยเขามีความต้องการให้เหมือนกับซิดนีย์ ตัวนายกนะครับนายกเทศบาลเนี่ย ต้องการให้เหมือนกับซิดนีย์แล้วก็เคยมาถามผม เอ้าใครโทรมาเนี่ยจังหวะนรกของจริงเลยเดี๋ยวขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ โย่แล้วกลับมาต่อครับก็คุณลูกค้าก็จะขอมาตัดผมแล้วก็บอกร้านมันปิดแต่เขาก็อยากจะตัด อันนี้เราก็เลยบอกว่าอ่ะนั้นมาตอนนี้เขาบอกไม่ได้เขาจะมาว่างตอนเย็นก็บอกโอ้แต่ตอนเย็นมาก็ไม่เจอผมแล้วเพราะว่าผมก็ออกไปแล้วเลยบอกให้มาก่อนเที่ยง คือถ้าเขาไม่มาเราก็ ไม่เป็นไรเราก็ไม่ตัด เพราะคนอยากตัดก็คือคุณลูกค้าไม่ใช่ผมอ่ะ โอ้เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ เรื่องไฟเรื่องระบบ แล้วก็เรื่องไอ้นี่จริงๆอะผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากเกี่ยวกับเรื่องไฟหรือเรื่องไอ้ เสียงหรือ sound effect อะไรพวกนี้นะแต่ว่าด้วยลูกค้าผมเนี่ยเขาทำเรื่องพวกนี้อยู่ไง เราก็เลยพอเข้าใจ อ่าอย่าง เพื่อนผมหรือลูกค้าคนนี้ เขาทำไฟเนี่ยเขามีความสามารถในเชิงไฟสูงขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าให้เขาไฟแล้วติดตั้งระบบเครื่องเสียงได้เขาก็ทำได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญแล้วก็ทำได้ดีด้วยเพียงแต่ว่าเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะจูนเครื่องเสียงแล้วก็ ปรับระบบให้มัน ไม่มีอาการสะท้อนหรือกล้องของไมค์ได้ สมมุติว่าเราไปทำในห้องประชุม ไปทำ ในตะวันแดงหรือว่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ไปติดตั้งเครื่องเสียงแล้วไฟหมดเลยใช่ไหมแต่พอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะต้องให้ผู้ชำนาญเนี่ย เป็นคนมาตั้งระบบที่จะใช้ไมค์ โดยจะใช้ว่าไมค์เนี่ยไปทุกมุมแล้วก็ไม่ให้ไมค์มันหอนนะครับเคยได้ยินไหมที่มันว้อว้อนั่นน่ะเออ เพราะไมค์บางตัวเนี่ยพอเดินไปไกลปุ๊บแล้วมันหอน งั้น ในงานคอนเสิร์ตบางงานเนี่ยอย่างอย่างไอของ ของของเชียงรายเนี่ย ไอเชียงรายดอกไม้งามเนี่ยมันก็จะมีจุดบอดที่เดินไปปุ๊บแล้วไมค์หอนแล้วคนก็ต้องเดินกลับหรือว่าต้องปิดไมค์เลยเพราะว่าเสียงมันตีกัน ซึ่งตรงนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่าเออ เพื่อนเขาบอกว่าเขาไม่มีความสามารถตรงนี้เขาต้องไปแบบ ไปจ้างช่างที่มาแบบ ตั้งเครื่องเสียงหรือว่าไอ้ปรับตรงเนี้ย โหค่าจ้างเนี่ยนะไอ้นั่นมาทำไม่ถึงชั่วโมงอะ แต่จ่ายสองหมื่นอะ คือล่าสุดเขาไปจ้างแล้วไปทำที่โรงเรียนสามัคคีทำแสงสีเสียงอะเสร็จแล้วก็นั่งปรับไมค์เอาไมค์ห้าตัวมาใช้พร้อมๆกันอะนึกภาพไหมครับห้าตัวใช้พร้อมๆกันสี่แจ่งแล้วแล้วก็เดินวนเลยแล้วก็ไมค์ไมค์พูดไปแล้วก็เดินเดินเดินกันไป เสียงไม่หอนไม่ตีกันไม่ชนกันเอาแบบ ทั้งห้องประชุมเลยอะแบบเป็นจุดๆแล้วก็ดูโอ้โหแบบสุดยอดมาก แต่ถ้าเป็นในงานดอกไม้ถ้าทำอย่างนั้นนะครับไม้หอนกันสนั่น พอมีนักร้องบางคนเดินเดินมาแล้วหลุดหลุดพื้นที่แอเรียตอนนี้อีคนเขาจัดคอนเสิร์ตหรือคนควบคุมอีกทีเขา เขาไม่รู้นี่เพราะว่าไอ้คนที่จัดระบบเสียงก็ไม่ได้มาบอก พอนักร้องเดินไปเลยจุดที่เป็นแอเรียที่เขาบอกปุ๊บเสียงไมค์มันก็หอนโอ้โหคนดูนี่สะดุ้งกันหมดอ่ะ ก็เลยอ้าว แต่ผมก็ไม่รู้นะอยู่ๆแบบสัญญาณมันตีกันแล้วไมค์มันหอนกันได้ยังไง เคยนึกภาพออกสมัยตอนเด็กๆไหม ที่มีหนังกลางแปลงเงี้ยแล้วก็มีไมโครโฟนมีอะไรแล้วก็เสียงหอนกันวุบวับวุบวับนั่นแหละ จากที่เวลาเขาพากหนังอ่ะ นั่นก็คือสัญญาณที่มันชนกันแล้วมันก็ตีกันนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเทคโนโลยีอะไรหรือว่าทำเทคนิคยังไงที่จะแก้ไขเพราะว่า ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยถ้าเกิดมีความรู้เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ <laughs> ถ้าเกิดนะถ้าเกิดรู้นะ ในแต่ละงานที่เขาจัดเนี่ยอ่า ผมจะใช้ไงอ่ะอย่างงานที่ ก่อนที่จะเปิดบินนาเล่เนี่ยไองานที่วันเปิดบินนาเล่ที่อาจารย์เฉลิมชัยลงทุนทำไปนะครับ ลงทุนช่างหอประชุมไปสามสิบห้าล้านนี่เงินตัวเองล้วนๆเลยนะครับเพียงแต่ว่ามาจัดงานบินนาเล่ทั้งนี้ก็ได้เงินสนับสนุนจากภาครัฐบาลมาแต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบที่เขาคิดอะที่ว่าเป็นร้อยล้านอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าหรืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ททท.จนบังเอิญเนี่ยมีการเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็เปลี่ยน ค่ายเปลี่ยนขั้วไงไม่รู้แล้วอยู่ๆอ่ะ ตัวรัฐบาลเขาก็เลยทุ่มเงินมาแล้วตัวนายก มาเปิดเองมันก็เลยทำให้แบบ งานมันสามารถดำเนินและไปเปิดไปได้แบบ ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับต้องใช้คำว่ายิ่งใหญ่พอสมควร เพราะว่า ตอนนั้นก็ทำท่าจะล่มไปแล้วงานตัวนี้แล้วอยู่ๆก็กลับมาดันขึ้นมาอีกแล้วก็เลยเลยได้ใจกันไป แต่ว่าทีมงานที่มาจัด เรื่องระบบไฟ เรื่องระบบอะไรต่างๆที่ในเชียงรายเนี่ยก็เป็นทีมงานที่เขาเขาพวกกรุงเทพเนี่ย พวก ที่ผมเขาเรียก director ป่ะหรือว่าไอ้ควบคุมคุมเสียงคุมอะไรดำเนินการถ่ายทอดสดหรืออะไรเนี่ย มันก็เป็นทีมจากกรุงเทพ แต่เขาไม่ได้เอามาทั้งทีมไงครับนึกออกไหม สุดท้ายเขาก็มาจ้างซับ ซึ่งเป็นเรื่องแสงสีเสียงก็เป็นคนอยู่ในเชียงรายเนี่ยแหละแล้วก็ไอ้บริษัทนี้ก็ทำอยู่เจ้าเดียวแล้วมันก็แบบ ผมจะใช้คำว่าไง มัน มันไม่มีคู่แข่งอ่ะพอไม่มีคู่แข่งปุ๊บงานมันก็ซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆแบบ ไม่ได้ฉีกแนวอะไรเลยเพราะว่าเขาฉีกแนวไปเนี่ยเขาก็ต้องไปลงทุนไฟเพิ่ม แล้วมันก็ไม่ได้อะไรขันจะทำแบบไอ้งานวัดที่เอาอะไรนะเอาไอ้ดอกมาเป็นพวงเป็นพวงแล้วก็กางเหมือนดอกไม้ที่เคยเห็นไหมครับที่เขาตอนนี้เขาจะจัดซุ้มใหญ่ๆเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้มีงานตรงนั้นมีงานเหมือนดอกไม้แล้วตั้งเป็นเคนสูงๆไม่ใช่เป็นเคนเหมือนเป็นแบบ ไอ้ไอ้ทรงต้นไม้ขึ้นไปสูงๆนั่นน่ะเออเขาก็เป็นได้แค่นั้นมันมันแค่นั้นจริงๆอะครับ <laughs> แล้วก็ตอนที่เขามาจัด เดินสิบแปดอำเภอใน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 เขตเทศบาลที่ไปโชว์หน้า ไอ้ หอนาฬิกานั่นก็ระบบไฟก็แย่นะครับเพราะว่าติดติดดับดับแล้วก็ไอ้ซาวที่ใช้กับไฟที่ใช้เนี่ย มันไม่เข้ากันเลยรวมทั้งไอ้ดนตรีแต่ละอำเภอที่เดินมาเนี่ยก็กลายเป็นว่า จัดไม่พอดีกันนะนึกออกไหมครับ จัดไม่พอดีจัดไม่จังหวะแล้วก็เสียงเนี่ยเสียง เสียงเนี่ยเมื่อไปยืนใกล้ๆในลำโพงแสบแก้วหูมาก อันนี้ผมพูดผ่านผ่านผ่านช่องผมนะ เพราะว่างานมันผ่านไปแล้วแต่ว่าถ้าไปพูดให้ผู้ใหญ่ฟังเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเหม็นขี้หน้าผมอีก จริงๆไม่ใช่ว่าหูผมดีนะแต่ว่าคือพอทำงานระดับนี้แล้วจ่ายเงินเป็นระดับนี้แล้วแบบ มันน่าจะคุ้มค่าแต่ว่า ก็อย่างว่านะครับเพราะว่าเรา คือไปจ้างที่อื่นมันก็จะแพงกว่านี้แต่พอจ้างไอ้เนี่ยมันได้ถูกจริงนะครับแต่ว่ามันมันก็ได้แค่เนี้ย งานมันก็แค่เนี้ยอะ ล่าสุดที่ผมแฮปปี้หน่อยก็คือจุดพลุ ตอนนี้อ่าตอนแรกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจุดพลุเนี่ยอ่าในงานดอกไม้อบจเนี่ยจะจุดพลุยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็ไองานดอกไม้ของเทศบาลเนี่ยเขาจะมีงบจุดพลุน้อยมาก ก็จะจุดแป๊บเดียวเสร็จ แต่ปีนี้ขอบอกครับ งานดอกไม้ที่เทศบาลจัดโอ้โหพลุยิงกันนี่แบบ นานมาก ถือถือถือกล้องถ่ายเนี่ยแบบเมื่อยมือ แล้วก็พลุของเทศบาลสวยกว่าพลุของอบจครับ และตอนนี้คนก็เลยไปคาดหวังกัน แล้วก็ข่าวก็แว่วๆมาว่านายก นายกเทศบาลเนี่ยเขาก็จะลงทุนเรื่องพลุตอนจัดฉลองปีใหม่เขาดาวเนี่ย ให้ยิงแบบ ให้มันสวยด้วยสวยด้วยแล้วก็นานด้วยครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาโม้จริงไหมเพราะว่าเท่าที่ฟังมาข่าวเล่าออกมาเนี่ยคือจะเอาเป็น แปดร้อยนัดน่ะ เอามายิงแล้วก็นั่งนึก สมัยก่อนน่ะผมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมจำแม่นเลย คนทั่วกรุงเทพเลยนะครับในรัศมีสิบกิโลเนี่ย เขาจะมาดูพลุไฟกัน มันเป็นพลุตัวหนึ่งที่เราฉลอง ฉลองสองร้อยปีกรุงรัตนโกสินทร์มั้งครับแล้วก็ญี่ปุ่นก็ให้พลุตัวนั้นมาไม่รู้กี่ลูกลูกหนึ่งหรือสองลูกก็ไม่รู้แล้วจุด จุดเนี่ยแล้วก็ปล่อย ปล่อยลงเอ่อปล่อยจากเฮลิคอปเตอร์หรือไงไม่รู้จากที่ความสูงเท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงมาแล้วคนที่อยู่ในรัศมีสิบกิโลเนี่ยสามารถดูพลุไอ้ตัวเนี้ยได้ แล้วมันก็จะสว่างทั่วฟ้าเลยผมนั่งดูถ่ายทอดสดอยู่ใช่ไหม ผมก็เอ๊ะมันจะเป็นจริงเหรอเพราะว่าในทีวีอ่ะมันสว่างแล้วพลุมันก็สว่างแต่มันไม่ได้เป็นสีแบบพลุไฟที่เราเห็นนะ มันค่อยๆอ่ามันสว่างแล้วค่อยๆมอดดับลงไปอ่ะ โอ้แล้วผมก็เลยวิ่งออกไปดูหน้าบ้านเออเฮ้ย มันสว่างจริงๆว่ะ แบบไม่น่าเชื่อเลยแสงจะเต็มฟ้า แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าตัว ตัวญี่ปุ่นใช้เทคโนโลยีอะไรเขาเขาก็ไม่ได้บอกนะครับแต่ว่า หลังจากนั้นก็ไม่เห็นมีประเทศไหนเขาเอาไอ้ลักษณะที่ว่าเนี่ยไปใช้เพราะผมดูมันน่าจะ ต้นทุนสูงก็เลยไม่มีคนสั่งมั้งแล้วก็ จะใช้คำว่าอะไรมัน มันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นญี่ปุ่นก็บอกว่าเหมือนแบบ ไอ้บริษัทผู้ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทำพิเศษเพราะว่าตอนเนี้ย เท่าที่รู้กันเนี่ยก็คือบริษัทพลุญี่ปุ่นกับบริษัทพลุจีนเขาแข่งขันกันเรื่องทำพลุกันเนี่ย อ่าตอนแรกกับพลุเป็นสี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 แต่เคยสังเกตไหมครับว่าพลุบางทีถ้าเราไปอยู่ในมุมที่ ลมพัดด้านลมพัดนะอ่ะอธิบายก่อนนะถ้าคุณดูมุมแบบรอบทิศเลยนะ เป็นสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็แหงนขึ้นไปดูฟ้าแล้วก็ดูพลุเนี่ยครับตอนมันระเบิดตุ้มๆไอคนที่จะโชคร้ายที่สุดก็คือคนที่อยู่ในมุมที่ลมพัด ลมพัดเข้าหาตัวนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ มันจะโดนควันของพลุเนี่ยบังสายตาแล้ว ภาพของพลุเนี่ยมันก็จะไม่สดไม่ใสเท่ากับ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วไอ้บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับเขาเป็นที่แรกที่ทำเทคโนโลยีที่จุดพลุแล้วไม่มีควัน ขณะที่จีนเนี่ยก็เต้นเลยสิครับเพราะว่าญี่ปุ่นคิดได้แล้วเรื่องจุดพลุไม่มีควันก็ จีนเนี่ยก็คือทำอะไรก็ทำกันจริงๆแล้วครับมีการวิจัยในมหาลัยเลยนะ ร่วมกับเอกชนแล้วก็รัฐบาลก็เอาเงินไปสนับสนุนเพราะว่าเขาต้องการเป็นใหญ่เรื่องพวกนี้จุดพลุไฟเนี่ยเพราะว่าจุดเริ่มต้นของพลุไฟเนี่ยมันเกิดจากเมืองจีนก่อนนะครับ ก็เลยตอนหลังเมืองจีนก็ทำได้แล้วตอนนี้ไปไปมาเนี่ย เมืองจีนก็เริ่มจะแซงในเรื่องของเทคโนโลยีพลุไปแล้วนะครับ เพราะว่ามัน ไอ้ผมจะบอกไงเดียคือพลุเนี่ย มันจะมีอยู่แบบเคยเห็นไหมพอยิงขึ้นไปแล้วมันแตกตัวเป็นชั้นเป็นชั้นน่ะเขาใช้วิธียิงไล่และอยู่ใกล้กันแล้วก็ ให้มันออกมาในมุมเดียวกัน นึกภาพออกไหมแล้วก็ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มมันก็เลยดูเหมือนแบบดอกซ้อนๆแต่จริงๆเขายิงไปสี่ห้าลูกพร้อมกัน ล่าสุดมันก็ทำเป็นสามชั้นสี่ชั้นอยู่แตกอยู่ในลูกเดียวแล้วก็แตกตุ้ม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 เลยนึกออกไหมถ้าเขาทำเป็นห้าชั้นชั้นแรกแตก ชั้นที่สองแตกชั้นสามแตกชั้นสี่แตกชั้นห้าแตกมันยิงไปปุ๊บไอ้ที่มันแตกแตกมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดี มันไม่ได้เป็นการถูกยิงซ้อนนึกออกไหมอ่าไม่ใช่เทคนิคยิงซ้อน และไอ้เทคนิคพวกนี้ที่เขาพยายามแข่งกันอยู่ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันไปถึงกี่ชั้นแล้ว เพราะไอ้เทคนิคพวกนี้มันจะยากกว่าปกติ อ่ะไม่มีอะไรละขี้หูก็สะอาดละ โม้กันมาเยอะละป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 ะ ดูขี้หูรวมๆก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ก็มีขี้หูเหมือนกันเนี่ยดูสิ ปะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ใครอยากโดเนทอะไรเข้ามาช่วยเหลือช่องเชิญเลยนะครับ ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหม ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์สี่ห้าสี่ครับ บ๊ายบาย